สวัสดีครับวันนี้เบนมารีวิวนะครับเป็นงานสั่งตัดของลูกค้านะครับกรอบรุ่น a ยี่สิบสาม นะครับสีม่วงใสประมาณนี้เลยนะครับใครที่มีรูปหน้าใหญ่แนะนำมากเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้ ก็ตัวนี้นะครับลูกค้าสั่งเป็นเลนส์ Blue Block Auto นะครับเลนส์ที่บล็อกแสงสีฟ้าจากโทรศัพท์คอมพิวเตอร์ทีวีได้ดีนะครับและออกแดดเปลี่ยนสีเทาดำตามความเข้มของ ยู วี นะครับ ยู วี เข้มเลนส์ออกแดดเป็นสีเข้มนะ ยู วี อ่อนเลนส์ออกแดดเป็นสีอ่อนนะครับ ต่อไปนี้เราจะมาทดสอบกันทดสอบการบล็อกแสงสีฟ้าด้วยแสงเลเซอร์นะครับด้วยแสงเลเซอร์ย้ำนะครับเป็นการทดสอบคุณสมบัติของเลนส์ Blue Block Auto เบื้องต้นนะครับเห็นแสงสีฟ้าที่มือข้างซ้ายของเบนไหมครับโอเค เบนจะค่อยเลื่อนผ่านเลนส์นะครับเลนส์ตัวนี้จะบล็อกแสงสีฟ้าที่เป็นอันตรายกับดวงตาของเราออกไปนะครับและออกแดดเปลี่ยนสี ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการทดสอบนะครับของการออกแดดเปลี่ยนสีจริงกันครับอ่าโอเคเมื่อสักครู่นี้นะครับได้ทดสอบด้วยปากกาเลเซอร์นะครับของเลนส์ข้างซ้ายตอนนี้อยู่ในร่มนะครับ เลนส์ได้ทำปฏิกิริยากับ ไอ ยู วี ในระดับหนึ่งนะครับ กำลังออกกลางแจ้งครับตอนนี้ออกกลางแจ้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เลนส์ออกแดดเปลี่ยนสีเทาดำตามความเข้มของ ยู วี นะครับผิวเลนส์ coat สีฟ้าลักษณะนี้นะครับเลนส์ Blue Block Auto ลูกค้าสั่งตัดแบบไม่มีค่าสายตานะครับ โอเคเดี๋ยวเข้าร่มกัน โอเค ใครที่เน้นใช้หน้าจอคอมโทรศัพท์ทีวีนะครับและออกแดดเปลี่ยนสีแนะนำเลยเลนส์ Blue Block Auto ครับ สนใจสอบถามราคาและค่าสายตาได้เลยขอบคุณครับ